สุดยอดมากกชเบลให้ยืนหนึ่งเลยนะครับ เผอิญได้เข้าไปดูไลฟ์น่าจะประมาณตี 2มั้งครับผมจำยอดไม่ได้แล้วอยู่ 2-3 แสนนะฮะกชเบลบอกว่าตี 3จะเลิกนะครับ สุดท้าย เป็นยังไงครับแฟนคลับน่าจะรู้ดีนะแต่เดี๋ยวผมค่อยพูดไล่ทีละ นั่นไปนะครับ ไม่ได้จดไปทั้งหมดเอาจากความทรงจำน่าจะดีกว่านะครับยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามยอด TikTok เยอะๆนะครับจะได้ เปิดรับของขวัญได้นะครับครบ 1,000 นะครับแล้วจะทำคลิป เต็มที่เลยนะครับ กชเบลยืนหนึ่งยังไง นะครับเอาไล่ไทม์ไลน์ก่อนนะครับ ผมก็จดไว้นะครับทีนี้ประเด็นคือพอถึงตี 4นะครับ ยอดก็น่าจะประมาณ 300,000 แล้วมั้งอันนี้จำ detail ไม่ได้สุดท้ายไปจบที่เอาตัดเลยครับสุดท้ายไปจบที่ ตอนแรกกชเบลพูดไปตอนประมาณตี 3อย่างเงี้ยนะบอกว่า ให้ได้ 340,000แล้วเดี๋ยวเก็บไว้อีกพรุ่งนี้ 10,000สุดท้ายแต่เอาจนหมดเลยตี 5:15 นาทีนะครับ ได้เลย 350,000นะครับ 52,200 นะถ้าจำไม่ผิดแล้วตอนหลังมีมาเพิ่มอีกออเดอร์หนึ่งนะครับก็จะเป็น เพิ่มมาอีกเป็น 2,800 อะไรเงี้ยจำไม่ได้ละหรือ 4,000 อะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าผ่านแคมเปญแล้ว นะครับวันเดียว นะครับอาจจะมองเป็นข้ามวันแต่ก็คือว่าครั้งเดียวผ่าน สุดยอด ทีนี้จะบอกถึงความสุดยอดยังไงอันนี้เป็นแค่สิ่งที่เราเห็นใช่ไหมครับ แต่ว่าผมวิเคราะห์ลึกในเชิง mindset แล้วก็มุมมองต่างๆนะครับ นางงามหลายคนที่ ยอดด้อมไม่ได้เยอะเนี่ยเขาก็จะแค่ อาจจะไม่ค่อยอยากไลฟ์หรือบางคนก็อาจจะอึด แต่กชเบลเนี่ย ยอดเยอะ นะครับยอดเยอะ ยอดด้อมเยอะ แต่เขาก็ยังอึดไลฟ์วันเดียวให้จบเลยจะมาต่อยวันหนึ่งผมว่า2วันก็จบ อันนี้คือสุดยอด คือถึงแม้คนไลฟ์แล้วทำได้ดีปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ต้องเร่งก็ได้หมายถึงว่าไปอีกวันหนึ่งก็ได้แต่กชเบลต้องเอาให้ได้เนี่ยอันนี้คือบุคลิกที่มีความคล้ายบอส บอสก็มักจะยืดเวลาออกไปเพื่อให้ได้ยอดมากอีกมากอีก นะครับ นี่แหละถึงว่ายืนหนึ่งมีลุ้นมงใหญ่แบบ อาจจะม้วนเดียวจบนะครับแน่นอนประมาทคนอื่นไม่ได้อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ อย่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะจริงๆคลิปจดจะเบลก็ไม่อยากพูดถึงคนอื่นเยอะแต่อย่างหลายๆคนเขาก็มา อย่างยกตัวอย่างที่เขาชอบตีคู่มาเชอเอมเนี่ยนะตอนแรกผมประมาทเชอเอมไปนิดนึงผมมองว่าเขา ไม่น่าจะเน้น business แต่ตอนหลังเขาก็เอาจุดแคมเปญแตกนะแคมเปญล้านหนึ่ง ถึงแม้สุดท้ายยอดเขายังห่างจากกชเบลแต่เขาก็อาจจะ อย่างอื่นด้วยแต่ผมไม่อยากไปลง detail เยอะนะครับเพราะว่าอันนี้เราจะพูดถึงกชเบลเพียงแต่ว่าบอกว่าแค่จะยกมาให้เห็นว่าประมาทไม่ได้ อย่างไรก็แล้วแต่กชเบลต้องเรียกว่ากชเบลต้องเรียกว่าไร้เทียมทานเอาจนได้ นะฮะแล้วทำไมถึงยอด 350,000 ทำไมถึงนาน ค่อนข้างจะหนักกินแรงทั้งที่วันนั้นได้2ล้านกับบอสเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ <laughs> คือมหาสมุทรที่ผมบอกกชเบลคือมหาสมุทรแต่มหาสมุทรเนี่ย มันก็ต้องมีบางครั้งมันก็มีขีดจำกัดถูกไหมดูเหมือนจะไม่มีแต่มันมีแต่เพียงแต่ว่าขีดจำกัดนั้นจะน้อยกว่าทะเลคนอื่นเป็นด้อมทะเล อันนี้ประการที่หนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าถ้าบอสไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นอธิภาไม่ได้ไปว่าเขานะดีเพราะขายให้สปอนเซอร์แบบนี้ดีและมันเป็นการสร้างข้อจำกัด ขึ้นมาเพื่อโปรสปอนเซอร์ ขณะเดียวกันก็จะเป็นการทดสอบนางงามว่า ภายใต้ข้อจำกัดแบบนี้นางงามทำได้แค่ไหน กชเบลก็ทำได้อันนี้มันคือลูกเล่นของบอสแต่กชเบลตอบทุกโจทย์ของบอสจริงๆ นะครับ บอสน่าจะดีใจด้วยไลฟ์ถึงตี 5นะส่วนปัญหาที่ว่าหลังมงเนี่ย จะไม่ไลฟ์เลยนะผมว่าไม่ใช่กชเบล นะโอเคยอดอาจจะตกลงบ้างหมายถึงหลังมงนะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะพอได้มงแล้วก็ไม่นั่นแต่ผมว่าก็ยังมีด้อมพร้อมสนับสนุน ยังแต่เผลอๆอาจจะไม่ตกหรืออาจจะเพิ่มได้เพราะกชเบลนี่สุดยอดผมมาทำนายไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวด้อมจะโตอีก แล้วบางคนกลัวว่าไอ้กลยุทธ์เก่าๆนะครับว่าคือโลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะบอสยังต้องเปลี่ยนเลยนางงามต้องมาไลฟ์ขายของ นะเพราะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ กลยุทธ์เก่าๆบอกว่านางงามไม่ควรจะไปเร่งขายของ ควรที่จะ ไปขายตอนเข้ากองนะ แต่ ในด้านดีการเร่งขายของคือการฝึกให้ด้อม แบบชินกับการจ่ายและชินกับสินค้าที่ใช้นะมันจะเร่งได้ง่ายกว่า นะครับส่วนด้อมจะเงินหมดไหมผมคิดว่าอาจจะมีบ้างแต่โดยส่วนใหญ่ผมว่าไม่หมดเพราะกชเบลด้อมใหญ่ไงมัน ยอดเฉลี่ยกันไปอันนี้ประการที่1ประการที่2ผมพูดไปแล้วว่า2ล้านเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำคลิปเรื่อง2ล้านย้อนหลังให้นิดนึง2ล้านเนี่ยนะครับ ถ้าได้ล้านหนึ่งนะสมมติว่ากชเบลบอกเอาแค่ชนะหมอแจน 160,000 ไอ้ 1.6 ล้านอย่างเงี้ย กับคำว่า2ล้านมันต่างกันนะ ยุคนี้มันสู้กันที่คอนเทนต์พอตัวเลขมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันทำคอนเทนต์ง่ายไงพอทำคอนเทนต์ง่ายปุ๊บเนี่ย อาจจะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาด้อมอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า คิดแบบยุคเดิมไม่ได้คิดแบบยุคเดิมคือเขาเรียกว่าคิดแบบได้กับเสียไงเอ้ยทรัพยากรมีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาใช้ช่วงเริ่มต้นเยอะช่วงท้ายจะแผ่ว อันนี้คิดแบบกล่าวแต่ยุคปัจจุบันคือยิ่งมากยิ่งดีหมายถึงว่ายิ่งกชเบลไลฟ์แล้วดึงแฟนคลับเข้ามาเพิ่มคือมันต้องมีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามา แล้วแฟนคลับใหม่ๆไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ยจะเชียร์ใครอะเชียร์ตัวท็อปถูกไหมยิ่งกชเบลทำตัวเลขให้มันสูงเท่าไหร่เนี่ย แฟนคลับใหม่ๆเห็นแล้วฉันร่วมด้วยคือมันเปิดการมองเห็นคือการที่ได้ตัวเลขเยอะเนี่ยเปิดการมองเห็นในตัวเอง TikTok ขอแซว TikTok I love TikTok I love TikTok TikTok เจ้าเล่ห์ทำไมนางงามที่ทำยอดสูงๆมักจะมีคนใหม่ๆมากดตะกร้าก็ TikTok เห็นไงว่าคนนี้ ยอดเยอะ ถูกไหมยอดขายทำเงินให้ TikTok เยอะเขาก็เปิดการมองเห็นด้วยอัตโนมัติไปดึงคนใหม่ๆมาไง กชเบลก็ฉลาดก็เล็งอ่ะไอ้เนี่ย อันนี้เขาแยกเป็น2ส่วนจากด้อมนั้นด้อมนี้แล้วก็แยกมาว่าเฮ้ยเป็นลูกค้าใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมครับแน่นอนลูกค้าใหม่บางส่วนอาจจะมาครั้งเดียวแล้วหายแต่อย่าลืมนะ ผมเชื่อว่าลูกค้าใหม่เนี่ยนะ มา10คน อาจจะ เข้าด้อม2คนก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วเพราะกชเบลก็ไล่เรื่อยๆใช่ไหมครับถ้ามา100คนมีเพิ่มมาอีก20คนเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆทุกครั้งนะดังนั้นเนี่ยการที่ กชเบลทำตามแคมเปญบอสได้ตลอดเนี่ย แล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ครบ 350,000 เนี่ยนะจุดที่ 200,000 นะ TikTok เขาจะอ่านมาแค่ 200,000 ยังไม่ดึงคนใหม่มาไง แต่พอกชเบลพยายามจะดันถึง 300,000 350,000 อะไรต่างๆเนี่ย เขาเท่ากับดึงคนใหม่มานะครับ รวมไปถึงแบบมีกลยุทธ์ด้วยผมก็คิดในใจนะ คนที่อยากจะกดให้แต่บอกอยู่เมืองนอกเนี่ยก็บอกว่ามีฝั่งแอดมินกดด้วย อย่างเงี้ย คือเอาทุกทางนะปึ๊บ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 ยาวเลยนะกชเบลมีท้อไหม ไลน์นี่มีท้อแต่สุดท้ายเขาปลุกปลอบตัวเองขึ้นมาใหม่ได้นะและเขาก็เข้าใจแฟนคลับว่า2 ล้านไปแล้ว <laughs> นะครับตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ตึงๆหน่อยนะฮะ นะแล้วก็เรื่องของการไม่ได้ไลฟ์ขายของกินมันเป็น เสื้อผ้านะแต่โอเวอร์ออลทั้งหมดเนี่ยนะผมให้10เต็ม10เลยจริงๆอยากให้11 12เลยเพราะว่า12มาเลยนะ เอาใจแฟนคลับกชเบลนะเอาเป็นว่าสรุปคือแคมเปญนี้ โคตรของโคตรนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าล้านหนึ่งแต่มันเป็นเพราะว่ากชเบลกำศึกหนักมาแล้ว นะครับ ตรงนี้แล้วก็โดนบีบด้วยเงื่อนไขของ เสื้ออย่างเดียวนะแต่มันพิสูจน์ใจพิสูจน์พลังของอาพิสูจน์พลังของกชเบลไงว่ามาจริงไหม นะครับแล้วก็มีการ react กับสถานการณ์อย่างไรนะเพราะว่านางงามเข้ากองเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า mindset ของกชเบลและการแก้ปัญหาของกชเบลโดนผ่าน นะครับ อันนี้จะต่อยอดไปถึงการช่วยบอสคือผมคิดว่าบอสไม่ได้ต้องการคือถ้าได้มากกว่านั้นนะบอสไม่ได้ต้องการนางงามมากดตะกร้าอย่างเดียวนะ อยากมาช่วยบริหารด้วยเพราะอนาคตบอสก็ต้องเกษียณถูกไหมและใครจะมาช่วยบริหารนะ run ต่อไปอ่ะอิงฟ้าก็ปูมาแต่อิงฟ้าคนเดียวพอไหม ใช่ไหมครับถ้ากชเบลมาเสริมแรงอีกโอ้โห องค์กรจะยิ่งแบบยิ่งใหญ่นะครับแฟนๆก็พร้อมจะตามกชเบลถ้ากชเบลได้รับเลือกมาเป็นมงใหญ่นะแล้วถ้ามงใหญ่อินเตอร์อีกแล้วถ้าบอสขึ้นมาเรียกขึ้นมาเป็นผู้บริหารหรือจัดการนางงามหรือจัดการธุรกิจเลยด้วยซ้ำนะผมมองไกลกว่านั้นเลยนะ บางทีอาจจะเป็นตัวแทนบอสก็ได้ นะดังนั้นเนี่ย ลุยกันต่อไปนะเพียงแต่ผมให้ตรงเนี้ย ผมเขียนไปเลยมง 100% นะเขียนไว้ก่อนนะแน่นอนมันไม่ได้ร้อยหรอกเพราะว่ามันก็มีคู่แข่งที่ผมบอกตามมาแต่กชเบลมันตีนับวันก็จะตีห่างคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้เชอเอม จะปรับตัวแต่ผมว่า เขาก็ปรับตัวแบบมันได้แต่มันก็ไม่ได้ nature เขาไงแต่กชเบลเนี่ยเป็น nature ของการขายของอยู่แล้วแล้วก็พร้อมจะปรับตัวกับในเชิง business อื่นๆอีกมากมายนะอันนี้ก็ไม่ได้ไปแบบนั่นนะประมาทไม่ได้เหมือนเดิมนะยังย้ำคำเดิมนะแต่ยังไงผมให้ไปก่อนนะมงใหญ่ 100% นะครับประมาณนี้นะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะครับก็โอนเงินที่เลขที่บัญชีใน YouTube ของผมได้นะครับคนเล็กๆน้อยๆ5 บาท10 บาท100ก็ได้นะครับผมยินดีนะครับแล้วก็จะทำคลิปเชียร์เรื่อยๆทำคลิปวิเคราะห์ด้วยผมไม่ใช่แค่เชียร์เฉยๆผมวิเคราะห์ให้เห็นไส้ในด้วย ทิ้งท้ายนิดนึงนะอันนี้เก็บรายละเอียดจริงแต่แรกลืมแล้วก็นึกขึ้นได้แล้วไปพูดคลิปแล้วไปพูดอย่างอื่นแล้วก็ลืมกชเบลรับมือกับแฟนคลับที่ cancel ได้ดีนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ายอดเขาเยอะเขาไม่ต้องมาอาจจะ cancel ไปเขาก็จัดการได้ เขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องจ่ายทั้งหมดผมไม่รู้ว่าเขาต้องจ่ายเองหรือเปล่าหรือคืนยอดได้ แต่อันหนึ่งที่เขาพูดดีก็คือว่า คือเนื่องจากกชเบลอ่ะเดี๋ยวก็มีคนมากดให้เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพิงยอดทั้งหมดเขาบอกว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยได้นะแต่ว่าขออย่างเดียวว่าขอให้รับสินค้าจริงๆอย่า cancel นะอันเนี้ยพูดดีนะและพูดเป็นกลางๆนะไม่บวกไม่ลบเนี่ย คือเป็นการให้ข้อมูล information อย่างเงี้ยก็จะไม่ต้องมาเดือดร้อนในการเคลมคืนทีหลังเนี่ยให้มาแล้วมันก็เป็นการแบบ มันไม่ได้ว่าเผลอไปกดหรือว่าแบบอยากจะช่วยแล้วมาเปลี่ยนใจทีหลังไงมันมาจากการ demand ที่แท้จริงไง อ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมี error คืนมากคืนอีกแต่น่าจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะกชเบลได้สื่อสารออกไปแล้ว ให้คนเข้าใจแล้วนะดังนั้นเนี่ยผมยังแทบจะหาจุดอ่อนไม่ได้ครบเครื่องทุกอย่าง นะแม้กระทั่งตอนที่กชเบล fail เหมือนกับว่าได้ยอดไม่ตามมันก็เป็นคอนเทนต์แบบหนึ่งนะเขาอาจจะตั้งใจจริงแต่ inner ออกมาปุ๊บมันก็ ยิ่งกลมกล่อมและเขาฟื้นกลับมาได้เร็วอันนี้ก็ดีนะอ่ะอีกอันหนึ่งที่เสริมผมยิ่งพูดยิ่งเสริมเยอะ สังเกตนะบางคนน่ะเวลาไลฟ์ขายของไปเปิดเพลงถ้าดังเลยกบหรือบางคนไปโฟกัสกับเพลงไงแต่กชเบลเขาแค่เปิดคอ เนี่ยอันนี้เป็นแท็กติกนะ เอาไปใช้ train น้องๆหรือคนอื่นได้ มากกว่านั้นครับกชเบลเขาก็ไปใส่ชุดเปลี่ยนมาให้เห็นนะ เห็นไหมเขามีใส่หมวกด้วยแล้วคนก็อยากได้หมวกซะงั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ การใส่ชุดหรืออะไรต่างๆมาเป็นการประกอบการขายไงเข้าใจไหมมันทำให้เกิดสีสันใหม่ๆแต่เขาทำอย่างพอดีนะไม่ได้เปลี่ยนจุดโฟกัสไปให้เป็นโฟกัสเสื้อหรือโฟกัสนู่นโฟกัสนี่เขาโฟกัสการขายนะแต่โอเคอาจจะมีการแบบ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรมันเพื่อให้เกิด mood ใหม่ๆเนี่ยผมวิเคราะห์แทบจะครบเครื่องทุกอย่างนะครับ <laughs> นะถ้าลืมอะไรไปก็ขออภัยแต่ผมเชื่อว่าผมครบเครื่องตรงนี้แน่นอนนะยังไงเนี่ยแฟนคลับกชเบลและแฟนคลับคนอื่นที่ชอบดูนางงามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้าดูในนี้ถ้าแฟนคลับกชเบลดูในนี้แล้วช่วยผมไปดูใน YouTube เพราะว่าผมได้ตังค์จาก YouTube อาจจะไม่เยอะนะขอยอด YouTube สัก10,000ได้ไหม หรืออย่างน้อย 9,000 หรือ 8,000 ผมมีทางสังหรณ์มา 9,000 หรือ 8,000 ผมจะดีใจมากเลย เพราะว่าคลิปเนี่ยนะเอางี้ ส่วนใหญ่คลิปหลังๆเนี่ยใน YouTube ผมจะได้ประมาณ2คลิปแค่มุกได้ 2-3 พันนะฮะทีเนี้ยแม่บอกให้ทำเกาะกระแสโอปอได้ 4,600 ถ้ากชเบลได้แซง 4,600 เลยนะผมขอแค่ 5,000 หรือ 6 แต่ 6,000 ผมขอ6อ่ะ 7,000 แล้วกันนะ ถ้าได้ 10,000 ยิ่งดีนะขอให้กชเบลมงใหญ่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 แล้วก็มงอินเตอร์มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล 2025 นะครับ แล้วก็ให้กว่านั้นอีกให้ไป เป็นผู้บริหารช่วยเหลือบอสแล้วก็ยิ่งใหญ่ <laughs> ไม่อยากใช้คำว่ายึดครอง <laughs> MGI แต่ไม่แน่นะอนาคตกชเบลจะมาเป็นแบบผู้บริหาร CEO ของมิสแกรนด์นะครับในวันที่บอสเกษียณแล้ว นะครับและผมว่าบอสอะบางทีก็เหนื่อยเขาอาจจะยกระดับตัวเองไปเป็นประธานไงและให้กชเบลเป็น CEO ก็ได้ไงเพราะตำแหน่งบริหารเนี่ยมันคือ CEO เนี่ยคือแบบ ขาลุยอะคืออาจจะไม่ต้องมาไลฟ์ทั้งหมดนะแต่ว่าขาลุยคือบริหารทั้งหมดเลยแต่ประธานอาจจะให้คำปรึกษาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ โอ้โห อย่างนั้นจะยิ่งมีคนลุกเลยนะ ผมเพิ่งถูก MGI นะผมก็อยากจะให้กชเบลมาบริหารแต่โอเคอันนั้นยังอีกไกลผมเอาแค่นี้นะขอผมนะครับ 10,000 ยอดดูใน YouTube นะครับหรือโอนเงินสนับสนุนช่องก็ได้100 บาท นะครับ20 บาท50 บาทก็ได้นะครับใน YouTube นะครับชื่อเดียวกัน Big Love Liverpool นะครับ Big Love กชเบล Big Love กชบอย Big Love พี่ปอนนะครับพี่ปอนแซวกชเบลมาเรียกหน่อยพี่ปอนนี่ก็อยู่จนถึงแบบ ตี 5:30 นะครับปิดไลฟ์เลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับกชเบลปัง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 